สวัสดีค่ะ เหยียบเส้นแก้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็คือจะมา แนะนำอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ เส้นตัวนี้ที่เขาจะ ติดกับโทษนะคะ ขออนุญาตพับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือจะได้มองเห็นชัดๆใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ พับขึ้นมาเลยนะคะ ก็คือเป็นเส้นนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงลงมาที่ น่องนะคะ น่องก็คือส่วนที่ใต้พับเข่านี่นะคะ เขาจะมีเหมือนว่าเป็นเส้นเอ็นมา มาขอดตัวเป็นปมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ เหมือนว่าเขากระจุกนะคะ กระจุกตัวอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาเราเดินแล้วจะเสียวแป๊บๆอยู่ตรงนี้นะคะ ในจุดนี้นะคะ ก็คือจุดพับเข่า แล้วก็จะมีอาการเกร็งหดเกร็งอยู่ที่จุด ที่น่องตรงนี้นะคะ น่องตรงที่ชอบ เวลาคนเป็นตะคริวจะเข้าใจนะคะ ก็คือเขาจะมา เหมือนว่าเป็นกระจุกตัวอยู่ตรงนี้นะคะ จะรู้สึกว่าตึงมากแล้วก็ รู้สึกเสียวแป๊บๆนะคะ จุดนี้นะคะ แล้วก็ลงมาที่ ถึงจุดนี้เลยนะคะ จุดนี้ก็คือเป็นจุดที่ ฝ่าเท้านะคะ แต่ฝ่าเท้าไม่ใช่ตรงกลางฝ่าเท้านะคะ แต่เป็นฝ่าเท้าที่ อยู่ตรงกับหัวแม่โป้งนะคะ แม่โป้งเท้านะคะ หัวแม่โป้งเท้า ก็คือ อ่าจะถัดออกมาจากที่ตรงกลางฝ่าเท้าประมาณ สองข้อมือนะคะ ประมาณเกือบสองข้อข้อมือนะคะ ก็คือเป็นจุดนั้นนะคะ ทีนี้เราจะมาอธิบายวิธีแก้นะคะ ว่าจะแก้ยังไงนะคะ ก็คือการแก้นี้นะคะ ต้องค่อยๆนะคะ เพราะตัวตัวนี้คือคือเขาขดตัวอยู่นะคะ เหมือนว่ากระจุกอยู่นะคะ ก็จะทำค่อนข้างเจ็บนะคะ แต่ก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยการนี่ค่ะ เหยียบลงไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ อันนี้คือเป็นเส้น ถัดจากที่ เส้นปกติที่เราเหยียบกันนะคะ เลยเข้าไปนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไล่ลงมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือใช้ส้นเท้ากดนะคะ ส้นเท้ากดไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเส้นตัวนี้เขาจะลึกมากนะคะ เขาอยู่ลึกมาก ถ้าเราไม่ลงด้วยเส้นส้นเท้าจะไม่ถึงนะคะ ถ้าเราลงถ้าปกติก็คือ ใช้ฝ่าเท้าอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเส้นที่ว่านี้เขาจะต้องใช้ส้นเท้านะคะ เพราะเขาลึกเข้าไปตรงนี้นะคะ ค่อยๆเหยียบลงมาเลยนะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ ด้วยส้นเท้าต่อส้นเท้าอย่างนี้นะคะ ค่อยๆกดลงมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือกดมาทุกจุดนะคะ ไม่เว้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือเราจะไล่เส้นตัวที่ว่าที่เขาขดตัวเป็นกระจุกอยู่อย่างนี้นะคะ ให้เขาคลายตัวออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ไล่ลงมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ ตัว เป็นเส้นข้างค่อนไปด้านหน้านะคะ คือไม่ใช่เส้นปกตินะคะ คือถัดไปเลยไปนิดนึงนะคะ คือคือตัวนี้นะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมาตรงนี้นะคะ ตัวที่ ตาตุ่มด้านในทราบใช่ไหมคะ เขาจะอยู่ใกล้ๆกับตาตุ่มด้านในนะคะ เนี่ยค่ะ ตาตุ่มด้านในนี้ไล่ลงมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หดตัวมาเรื่อยๆนะคะ คือปกติแล้วเราไล่เราจะลงน่องใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราไม่ลงที่น่องนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นอีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่เขาจะรู้สึกว่าเราเดินแล้วจะเสียวแป๊บๆนะคะ แล้วก็มาลงเลยนะคะ คือจุดนี้ จุดนี้คือจุดไหนใช่ไหมคะ จุดนี้ก็คือฝ่าเท้านะคะ แต่ฝ่าเท้าที่ค่อนมาด้านหน้านิดนึงก็คือสมมติว่าอันนี้คือฝ่าเท้าใช่ไหมคะ เราจะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ที่ใกล้ๆกับหัวแม่โป้งเท้านะคะ นี่ค่ะ เหยียบลงไปเลยนะคะ ไล่ลงไปเลยนะคะ เส้นนี้นะคะ ไม่ใช่กลางฝ่าเท้านะคะ แต่เป็นเส้นที่ตรงดิ่งกับหัวแม่โป้งเท้านะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ก็คือ ทดลองดูแล้วนะคะ ลองดูแล้วว่าแก้ได้ไหม แก้ได้จริงนะคะ เพราะว่าตัวที่เสียวแป๊บๆนั้นหายไปนะคะ หายไปจากจุดไหนใช่ไหมคะ ก็คือจุดพับเข่า ใต้พับเข่า แล้วก็จุดที่ ตัวน่องนะคะ ส่วนน่องนี้นะคะ ส่วนน่องก็คือตรงนี้ค่ะ เขาจะกระจุกอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ทำง่ายๆนะคะ ทำกันได้ที่บ้านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ